สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จะมาพูดถึง เดีเฟคโต้วีซ่า นะคะสำหรับคนที่กำลังเตรียมยื่นวีซ่าตัวนี้อยู่หรือว่าเก็บข้อมูลวีซ่าตัวนี้อยู่นะคะวีซ่า De facto ตัวนี้ก็จะเป็นวีซ่าคู่ครองที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน แต่รู้จักกันหรือเป็นแฟนกันเกิน 12 เดือนขึ้นไปแล้วนะคะ พี่จะไม่ได้พูดถึงในส่วนที่ว่าต้องเตรียมเอกสารยังไงต้องเตรียมอะไรบ้างยื่นยังไงบ้างนะคะแต่พี่จะมาพูดในถึงส่วนของคนที่มีปัญหาเดียวกับพี่นะคะก็คือเป็นแฟนกันเกิน 11 ปีแล้วแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ เพราะมันจะมีเงื่อนไขหนึ่งค่ะ ที่บอกว่า live together or not live permanently apart นะคะก็คือบางคู่เนี่ยพอเป็นแฟนกันก็คืออยู่ด้วยกันเลยนะคะ แต่ในส่วนของพี่เองเนี่ยก็คือต่างคนต่างมีงานประจำอยู่ 1 ปีเราเจอกันแค่ 2 ครั้งเองค่ะแฟนก็คือ 6 เดือนก็ลา 2 อาทิตย์ แล้วก็อีก 6 เดือนก็ลาอีกประมาณ 3 ถึง 4 อาทิตย์เพื่อมาเจอกันที่ไทยนะคะ ส่วนพี่จำได้ว่าพี่ยังไม่เคยมาออสเตรเลียเลยนะคะตัวนั้น แต่ที่ตัดสินใจยื่นเข้าไปโดยกังวลในส่วนข้อที่ว่าเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน 12 เดือนเนี่ยมันจะผ่านไหมสำหรับคนที่มีปัญหาเดียวกันนะคะ ก็คือแนะนำให้ยื่นเข้าไปเลยถ้าหลักฐานเราแน่นหนาพอนะคะ ก็มีแชทตั้งแต่เริ่มคุยกันรูปถ่ายตอนที่เราไปเที่ยวด้วยกันต่างๆ นานาแล้วคะแล้วก็เหตุผลที่เราไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้นะคะชี้แจงเพิ่มเข้าไป พี่ว่าเจ้าหน้าที่เขาดูในส่วนของความสัมพันธ์แล้วก็ความแน่นหนาที่เราจะมีต่อกันในอนาคตนะคะว่ามันจะเพียงพอที่จะวีซ่าตัวนี้มันจะผ่านไหมค่ะ คนที่กังวลก็คือยืนยันเลยนะคะว่าถึงแม้ไม่ได้อยู่ด้วยกันภายใน 1 ปีที่รู้จักกันนะคะว่ายื่นได้แล้วก็ยื่นผ่านแน่นอน เพราะพี่ยื่นด้วยตัวเองแล้วก็ยื่นผ่านมาแล้วค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะมาลงในส่วนของรายละเอียดที่เท่าที่จะรื้อฟื้นได้นะคะว่าวีซ่าตัวนี้ยื่นหลักฐานอะไรยังไงไปบ้างนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็คือฝากกดไลค์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณมากค่ะ